ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยจะลงแนวทางของแอด
กอยใจครับผม
ค่ะ
เลขวิ่งบนตัวเดียวครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ แม่นบ่
แม่นได้อครับผม
สำหรับเด็กวิ่งที่เถา
แม่นร้อยสิบหน่วยไปได้หมดครับผม
ค่ะ
ครับ
ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมงวดที่ออกหานั่นเพิ่นก็หาผู้เดียวที่เถาหาสอง
แม่น ครับ
บนเด้อค่ะท่านผู้ชม ดับหลายสำนักที่เถา
แม่น
ค่ะ เพิ่นก็เอาอยู่ค่ะ มาของเพิ่นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่าสุดนี่เพิ่นก็ให้แปดไปหลักร้อย
แม่น
ก็แม่นคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเป็นสายวิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวพร้อม
ครับ
บนพร้อมค่ะ ให้บนพร้อมบ่แม่นบนบวกล่างเนาะ
ครับ
ขอบคุณแนวทางแอดกอยใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้เป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชม อากาศหนาวอยู่เดิเฒ่า
แม่นเย็นสบายอยู่
ค่ะ
สู้กับแดดอยู่พอดีแหละ
บ่บ่ฮ้อน
แม่น
ค่ะ กับป่าสวนกุหลาบคือเก่า
ครับสวนกุหลาบ
งามคักเนาะค่ะท่านผู้ชม งามคักอีหลี
กุหลาบแดง
เดี๋ยวก่อนจะไปเบิ่งแนวทางคอยให้เจ้านับกุหลาบมีจักดอกเฒ่าอยู่นี่สีแดง
สีแดงบ่
แม่นลองไปนับเบิ่งกันน่ะ
ปาด ตัว
นี่นับเบิ่งกันน่ะ
ที่บ้านนะเนาะหนึ่งสองสามสี่
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
<laughs>
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เออ นี่เท่า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
จักดอกเท่า
ยี่สิบแปดดอกครับผม
ยี่สิบแปดบ่
แม่น
โอ้ยี่สิบแปดดอกค่ะ
ยี่สิบแปดดอกด้วยครับผม
เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมแอดกอยใจงวดว่างหัน เพิ่นได้แปดน้ำเชี่ยเอาไปประกบใส่พี่สาวหาดใหญ่ได้เก้าแปดแปดเก้า
ครับ
ค่ะ
เป็นคู่ทางทางหนาเลยเนาะ
อืมร้อยสิบเลยเออร้อยสิบเนาะค่ะ
แม่นขาดหาครับผม
บัดนี้เมื่อวานที่น้ำเชี่ยบอกให้ฟังว่าอ่าแอดยืน ชุดเต็มเพิ่นอ่ะบ่มีแปด
ครับ
บัดนี้น้ำเชี่ยเลยปรึกษาอันผู้ที่เพิ่นเป็นคู่คิดของน้ำเชี่ยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแบบเพิ่นเก่งมากเลยค่ะ เพิ่น เพิ่นว่างวดว่างหันเนี่ยแอดกอยใจโยนไปหลักร้อยเลย
แม่น
จังได๋ก็มาแอดกอยใจร้อย มาอีหลี
มาอีหลีแล้วครับผม
ข่อยเสียจนว่า
ครับ
เพิ่นแม่นพร้อมเด้ค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นเพิ่นบ่แม่นผู้ที่ปรึกษาน้ำเสียนี่ค่ะ งวดนี้แอดกอยใจได้
วันนี้ได้สี่นะครับพี่น้อง
ค่ะ
วิ่งบนสี่เป็นเลขบน
ค่ะ
ครับ ไปได้ร้อยสิบหน่วยครับผมไปได้ร้อยสิบหน่วย
มื้อวานน้ำเชียลงของ เอ่อ แอดยืนแม่นบ่เฒ่า
ครับผม
น้ำเชียว่าถ้าได้กอยใจมาสิเอามาเปรียบเทียบให้ บาดน้ำเชียไปถามเพิ่นแล้วค่ะ นี่ แอดยืนคือคือแข้งแท้ดอกเอ้า
ได้อยู่นะ แอดยืนกว่าบ่หันก็คือ
ชุดเต็ม
บ่อ่าชุดเต็มนี่บ่มีเลขของแอดกอยใจอยู่ในนี่เลย
ค่ะ
ที่ไหนได้มันไปลักลอยขึ้น อ่าที่ปรึกษาน้ำเชี่ยบอกเลย
ที่ปรึกษาเลย อืม เพิ่นวิเคราะห์เลขนี่กับน้ำเชียนี่ น้ำเชียนี่สิเอาความฝันไปใส่เพิ่นซิเด้ ฝัน
ครับ
ต่างคนต่างซอยกันแหมค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เก่งเนาะเฒ่า
เนี่ย
ค่ะ น้ำเชียอาศัย ความฝัน นี่
งวดนี้แอดยืน บ่มีแอดกอยใจเลยครับผม บ่มีสองตัวที่เป็นติดสี่เลย อ๋อความเป็นไปได้
อืม
ความเป็นไปได้ครับพี่น้องเนาะ
บ่มีเลยเฒ่าเอา แต่ว่าแอดยืนข่อยมักเก้าศูนย์ซั่นเด้ ข่อยข่อยมัก แต่ว่าแอดยืนนี่เพิ่นมักสิ เพิ่นมักอ่าสิออกตัวกลับเดะเฒ่า จั่งสี่ห้าเพิ่นก็
แม่น
ออกห้าสี่จั่งซี้แหม
ครับ
จั่งสองห้าเพิ่นก็ให้ ห้าสอง
สลับกัน
สลับกันเพราะฉะนั้นน้ำเชียมักเก้าศูนย์
ครับ
ของอันแอดยืนเพิ่นมีเก้าศูนย์ ข่อยสิเอาตัวนี้เด้อเฒ่า
ที่ศูนย์เก้า
ดับก็สร้าง ข่อยมัก
สี่ศูนย์เก้า
อืม
สี่สามแปดแล้วก็มาเชียร์ สมัคร
บาดนี้กับอีกตัวหนึ่งเด้อเฒ่า ข่อยฝันเห็นอีพ่อ อีพ่อเกิดพ.ศ. หยังเด้อเฒ่า
เก้าห้าสองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้า
แม่น
มันก็เป็น สี่ เก้า ห้า นี่ น้ำเชี่ยฝันอีพ่อต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชี่ยฝันว่าไปเฮียนนำหาอีพ่อไปกวดเฮียนเทิงเฮียน ไปกวดเฮียนเทิงเฮียน บาดนี้ อีพ่อสิไปงานแต่งงานก็เลยบอกให้น้ำเชี่ยไปแต่งตัวให้แต่งตัวหล่อหล่อค่ะท่านผู้ชม แต่งตัวหล่อค่ะคือหยังนี่ ไปนี่ แม่ยิ่งแม่เฒ่าสิยิ่งเพิ่นแม่
จะทำลายเพิ่นติ
เออศูนย์ให้เพิ่นสันดีข่อยเลยตีไปศูนย์นั่นแหม่
อืม
น้ำเสียเห็นพร้อมดิค่ะท่านผู้ชมเห็น เห็นปืนพร้อม
เล็งมาแล้วติ
แม่น
ปืนสั่น
แม่น แต่ว่าบ่ถือเพิ่นเด้ น้ำเสียก็ตกใจ อย่างอย่างหน่อยก็เป็นน้ำเสียก็เป็นสี่ละเฒ่า บัดนี้ข่อยก็ศูนย์อีพ่อก็เก้าจังซี่นี่พ่อสอเกิดเพิ่นก็สิตามนี่ตัว
แม่น
ข่อยฝันต่องวดงวดว่าหันน้ำเสียก็ฝันเห็นเพิ่นอายุเพิ่นไปข้ามโขงพ่อสอเกิดเพิ่นก็ได้นำพ่อสอเกิดเพิ่นแล้วว่าหัน
แม่น
ค่ะ
เก้าห้า
นี่ล่ะค่ะ
ฝันเห็นพ่อต่องวดอีกแล้วครับผม
ต่องวด
แล้วก็ฝันเห็นบ้านอ่าเฮียนบ้านเลขที่อีกแล้ว
ร้อยยี่สิบหก
ไปกวดบ้านอยู่หั่น
อืม นี่ค่ะ
แต่กวดบ้านนี่เบิ่งตำราเป็นหนึ่งเก่าเลย
เตี้ย
แม่นหนึ่งสี่หนึ่งเก่านี่ล่ะเอาวนๆอยู่นี่แหละครับผม
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าบ่เฒ่า
มันจะเป็นหนึ่งเก่าถ้าเบิ่งในตำราเด้
อืม เอาเดี๋ยวให้ใกล้ๆมือกัน
แม่น
ค่ะ แอดวันชัยนี่เฒ่าเพิ่งกับเขาดี
แม่น
นี่ค่ะ เอฟ ซี เลข เดินดีหนึ่งกับเก้าหลักหน่วยบน ได้สองตัวนี่ถึงว่าเพิ่นไปหลักสิบกว่าเก่าดิเฒ่า
แม่น
อืม ของแท้ดิเฒ่า
คุณพี่พร
อ่านั่นเชี่ยบอกให้ เอฟ ซี ฟังว่างวดนั้นเพิ่นให้ อ่ะสองกับหกเนาะ เข้าสองเนาะ
ครับ
หาสอง งวดนี้กอดกันมากเลย
แม่น
ค่ะ
เก้าห้า
รอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมรอก่อนค่ะ พี่สาวหาดใหญ่อีกเถ่าบ้างเนี่ย นี่ค่ะ
เรียกเขาร้ายครับผม
นี่ก็รออีพอนี่ค่ะไทย เอฟ ซี มีเลขวิ่งแม่นๆเอาใส่อีพอเลย
ครับ
ค่ะ เขาหลายสำนักเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเก้าห้าพ่อจ่านายประกบใส่ ไอ้
เด็ก
ชุมแพ
อาจารย์ชุมแพ
เขาเก่าหาเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะแอดกอยใจเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว ตัวใดเท่า
วันนี้ได้วิ่งบนสี่นะครับผมแอดกอยใจวิ่งบนสี่ครับ
ค่ะ วิ่งบนสี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แอดกอยใจ เอ้า
สี่สองแปด
ดอกกุหลาบคือยี่แปดบาทนี่
<laughs>
เพิ่นเลือกเอาแต่ดอกบานเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เบิ่งแหน่งามค่ะอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม
โอ้งามแมน
เนาะเฒ่า งามค่ะ สี่ตัวเดียวหาตัวมาใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมหาตัวมาใส่หรือว่าสี่สิไปหลักร้อย
นี่ก็งาม
เนาะ
ครับ
สี่จะไปหลักร้อย ค่ะ งามคักงามเนี่ย ดอกกุหลาบ หน้าหนาวนี่ดอกไม้ออกดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ดอกไม้ออกดี
ปีใหม่ไปเที่ยวไสเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็แฮงว่าสั่งครีมส่งเร็วๆเด้อน้ำเชีย บางที่ก็ส่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บางที่ก็โอ้ยหลายมื้อคักอีหลีค่ะ
แม่น
จักบ่เป็นนำอีหยังแต่ว่าคันน้ำเชียนี่ เอ่อ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมื้อนี้ สั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นเด้ค่ะท่านผู้ชมสั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะ สิเป็นประมาณนี้ค่ะ บาดนี้เรื่องว่าขนส่งนี่บางที่ก็ได้ไวเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
บางทีก็ได้ไว้สองมือก็ถึงครับผม
บ่ส่งมื้อนี้ได้มื้ออื่นก็มีแหม
แม่น
ค่ะ เอาลูกสาวหิวข้าวแล้วบาดนี้ ลูกสาวหิวข้าวแล้วใช่ล่ะนั่นมาแล้ว น้องแลนหิวข้าวแล้วบ่เนอะ แม่น เอา เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของแอดกอยใจวิ่งตัวเดียวสี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เบิ่งคุณนายบาดนี้โอ้ยบาดนี้บาดนี้ยังคักบาดนี้ปัน ละ ปาดเมื่อเมียบ้านห้วยย่างจักมือวะ มาบาดนี้ใส่ถุงเท้า ปาดเอารถมาให้หลานบาดนี้
รถมาให้หลานแล้ววันนี้
หลานมาโอ้มืดมืดมืด
เอารถมาให้หลานเลย
เอา เอาลงไปหมองหันดูเถ่า
ขี่แล้วได้ขี่รถโก้บ่ขี่บังโก้
อืม
รถทะเบียนทะเบียนรถตัวใดนี่
นี่บ่เท่า เก้าห้ากับอันห้าสองนี่บ่
แม่น
มีทะเบียนรถบ่ซื้อรถมาให้หลาน
เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ
มีบ่ฮื้อทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมีบ่เนาะ
เว้าไปกะท่านผู้ชม
ว่างเนี่ย
เอา
ว่างไหม
อย่าเฮ็ดอีพ่อเด้อ้ายไอ้บัว
เดี๋ยวจะขาด
รถโก้มักบ่
มึงดูมันเบิ่งกับเพียนแม่
โอ้ยเบิ่งแน่เฒ่าอุ้ยยิ้มพร้อม
มักบ่ มักบ่พุ่นน่ะโอ
เออเยี่ยมได้เลย
้ได้รถ
ยิ้มพร้อมพ่อ
ได้แล้วบ่
เยี่ยมได้ป่ะเนี่ย
กดจังไดก็
ยิ้มพร้อม
กดจังไดล่ะจำได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ปู่เบิ่งป้ายทะเบียนรถกัน
เบอร์นั่นราคา
อ๋อ
ก็เดี๋ยวหาเก้าก็เป็นยังเก้าศูนย์ เก้า
นี่ที่มองอยู่อยู่ทำนี่ติ
มีไหม
เบอร์ห้าเก้าเบิ่งเนี่ย เนี่ย
เยี่ยมเหมือนกัน
เอา
พูดน่ะ
เยี่ยม
ดีใจบ่
ยังค่อยลอยละบัด
พูดน่ะ
กำมับมันดำปืน
ปาน
ขอบคุณยาเด้อครับปู
บัดนี้บัดนี้ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อบาดให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
วันที่สองนี่เด้อวันที่สองนี่
อืม เอาลงกันน่ะเฒ่าเอาลงกันน่ะออม
เต็มเลย
ซื้อลอตเตอรี่แล้วกู
โอ้
เออเออ
อืม
ออมออมเอาเอานอนลง
อะไรเองนี่บ่
เออเพราะว่าเพิ่นนั่งท่านได้เป็นทะเบียนรถตัวเก่าหั่นบ่เฒ่า
ฮะ
อัน
เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้ากับ
กั้งแดดพร้อม
ศูนย์เก้ากับห้าเก้า
ขอบคุณปู่ปุดพุ่มยาแล้วเอ้ยให้
วันที่สองเด้อลาถือแค่เออ
เบิ่งอันนั้นดูบันเบิ่งอันนั้นดู
เศร้า
ให้ได้เงินหลายๆให้ได้เลี้ยงบักลาให้ร่ำให้รวยเด้อบักลาเด้อ
อุ้ยยิ้มดิแม่ยิ้มดิเดี๋ยวนี้ยิ้ม
ดีบ่
รถคันใหญ่พอละโอ้ประหมยาซื้อให้คือสวยแต่ว่านี่แม่เอ
อันนั้น้กระดอกกุหลาบ
ย เตี้ย ห่มซักไปฮะเนี่ย
ซักเมื่อแล้ว
โอ้คักคักคักสวยสวยสวย
มึงได้มาตัวนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่าย เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมน้ำเชียกับเก่ามาเชียกะให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียเพิ่นสิบอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็จะมีสบู่ค่ะ สบู่แล้วก็เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
ครับผม
ครีมขมิ้นค่ะ แล้วก็เอ่อ
เซรั่มน้ำเอ่อผิวครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ทาผิวน้ำหอมในตัว
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเอ่อแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
แป้งตลับค่ะ เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่ง
แม่น
ใส่ดีมากเลยค่ะ เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่งนี่ผิวขาวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ผิวขาวค่ะ เพิ่นว่าใส่ดีค่ะ โอ้เพิ่นสั่งไปหลายเนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นสั่งไปกับเอ่อ
เซรั่ม
เซรั่มหน้ากับครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี สนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
สบู่นี่ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะ ให้หน้าเกลี้ยงเนาะ
ครับผม
ค่ะเอ่อเซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยว
ครับบ่ย่าน
ค่ะ
ครับ
บ่ย่านค่ะ
อ่าบ่ย้อนบ่ย่านเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไม่แห้งไม่เหี่ยว ไม่หย่อนไม่ยานค่ะท่านผู้ชมค่ะหน้ากระชับหน้าเต่งตึงเด้อค่ะ
ครับ เต่งตึงเลยครับพี่น้องหรือว่า
ค่ะ
ใส่ยามมื้อเช้าไปงานไปการนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หน้านี่เต่งตึง
ค่ะ
ชุ่มชื่นครับผม
บ่แห้งบ่เหี่ยว
แม่น
ไม่หย่อนไม่ยานเด้อค่ะท่านผู้ชม เต่งตึงกระชับพร้อมค่ะ
ครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะเอ่อต่อมานี่ก็จะเป็นครีมขมิ้นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะถ้าตอนยามมื้อคืน
แม่น
ค่ะเฮ็ดให้อ่าฝ้ากระจางเด้อค่ะครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝ้ากระจาง สิวกะ
โอ้โอเคเลยครับพี่น้องเนาะเป็นสิวนี่ก็ใช้ดีได้อครับผมนี่
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสามอย่างนี่ใส่ดีเด้อค่ะ
แม่น
เอ่อต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับค่ะ ก็จะมีเบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามค่ะ
ครับ
เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่งเหมาะสำหรับคนผิวขาวค่ะท่านผู้ชม ผิวขาว ขาวเหลืองจังซี่เนาะเฒ่า
แม่นขาวเหลืองครับ
ค่ะ เอ่อเบอร์สองกับเบอร์สาม ผิวเอ่อสองสี
ถูกต้องครับ
ค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนน้ำน้ำเชียกับผิวสองสีเนาะ
แม่น
น้ำเชียใส่เบอร์สองแต่ก่อนค่ะ พ่อมาใส่ ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ น้ำเชียเปลี่ยนมาใส่แป้งตลับเบอร์
เบอร์ศูนย์แล้วครับผม
เบอร์ศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> หน้า หน้าขาวแล้วครับ
หน้ามันมันสอมันใสออกค่ะ
แม่น
ฝ้ากระก็จะค่อยจางออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ่อ จังใดถ้าสนใจก็ให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
แม่น
ถ้าเอาไปใส่แล้วถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
แต่ว่าโดยทั่วไปเนาะตอนนี้พี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ ใส่ถือได้อครับผม
แม่นค่ะ
ในไลน์เต็มเลยครับพี่น้องเนาะเป็นเซตเลยครับพี่น้องเนาะเซตนี้เลย
ค่ะ หลักร้อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ